ไม่พี่เปิ้ลลุกขึ้นขาจะขยับทีดี
ไปพี่ ให้ให้พี่ไก่ก่อนให้พี่ไก่ก่อน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
พี่แบทพี่ไก่ก่อนพี่ไก่ก่อน
คลายเข่าเข้าหา
พี่ไก่ก็สีชมพู
ไม่ เดี๋ยวนี่สีชมพู
เฮ้ยแม่ก็ถ่ายไปแล้วเนี่ยถ่ายเยอะแยะ
ไม่สีชมพูไม่ไม่
หลบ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 พี่ไก่หลบพี่ไก่
ถ่ายให้
กล้องกล้องไหน
พี่คิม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 แสงหมดแล้วน่ะเปิดไฟอย่าบังแสง
ไม่ได้
ไม่มีแม่งก็ไหว้คนอื่นแม่งไม่สีชมพูเลยเว้ย
ค่ะ ข้างหลังอย่าบังแสง
เดี๋ยวถ้าใครแล้วถ่ายแล้วแบบ
โอ้ย ขอบขอบ
อ๋อ
เออเออเอออยากได้แบบนี้
ผมพี่มีแบบนี้
เฮ้ยไม่ไปทำงาน
เฮ้ยต้องไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กรีดผู้ชายกรีดทหารมึงอะจี
ไป ไง
เฮ้ยถ่ายต่อ
เฮ้ย
ใครต่อ
โอ้ย
ไม่
พี่แบทแล้วฉันเถอะ
ใคร
ฉันจะได้ไปทำงาน
พี่เบสพี่เบสแล้วก็พี่จี
จีแม่งเสียงแบบกรีดทหาร
ลุงนิ้งอยู่ไหน
ไม่ไม่
ไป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 
ไป
ไก่มากเลยใครวะใครวะ
แบทจับมือเร็วเร็วเลยเร็วเออ
ตลอด
bye bye แบท bye พี่แบท bye
แบท
bye
เฮ้ยภาพสวยอะภาพสวย
ไปแบทไป
bye
กูว่ากูคงได้ไม่ต่าง
มามาเร็ว
สวยนะ
เร็วแล้วเดี๋ยวหมดเวลา
เร็ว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 
เร็วเวลาไม่มีเร็ว
เวลามีค่าเร็วแม่สิเวลามีค่าเดี๋ยวไปไม่ทันเกม
เออเร็วเร็ว
ไปไปไป
ไปที่เดิมไป
นี่ก็สีเหลืองไม่เป็นไรเราไม่ว่าสีเหลือง
ถ่ายไหมไหน เอาอยู่สาวกับกระเป๋า
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆสิพี่หนุ่งหนิง กับแว่นคู่ใจของเธอ
มาแล้ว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 เรื่องใหม่
น้ำแต่งผู้หญิงแล้ว
นั่งให้เรียบร้อยสิ
ครับ
อ่ะพี่ปล่อยเหรอ
นั่งให้เรียบร้อยสิ หิวที่ไหน
พับเพียบอะ
บอกว่าเป็นคนชอบกินหอย
พับเพียบ เออเออ
ศิลปะ
บังคับศิลปิน
ต้องต้องทำตาม
ศิลปิน
เออไม่มี
ดูหน้าน้ำดิ
อยากถ่ายมากดิ จริงป่ะ จบจบเดี๋ยวปากเป็นตะคริวเดี๋ยวปากเป็นตะคริวศิลปินทันไหมเนี่ย
ตบไหมล่ะจะได้จบ
ได้ไม่เห็นขา
พี่แบงค์ข้างบน
ให้ดีมถ่ายให้ดีมถ่ายให้ดีมถ่าย
ดิมดิมถ่ายดิเอาแต่ขา
เอาช้านอน
เดี๋ยว
ดิม
ช้านอน
จะเอาเห็นแต่ขา
เอาขา
ดิมเอาแต่ขานะเอาแต่ขา
ช้าๆด้วย
เออเอาแต่ขา
นี่เอาทั้งตัวนะ ดีมถ่ายแต่ขาแน่เลยขา
ถ่ายแต่ขานั่นสิ
ไม่ไงกูเห็นแล้ว
ถ่ายขาจริงๆ
ไม่เก๊กหน้าทำไม
ดูรักกันน่ะ
ถ่ายเลยขา
ถ่ายขาจริงๆอ่ะ
บอกว่ามีขาและหน้าอยู่ในที่เดียวกัน
ปิดคอเสื้อด้วย
ถ่ายรูปเลยวะ
ถ่ายครึ่งตัวไง
เดี๋ยวตอบเลย
อ่ะครึ่งตัวกับพี่ตั๊กดูถ่ายแต่ขาเขาบอกให้ถ่ายแต่ขา
ตอบไปฉันจบ
ตบปะล่ะเอาไม่ใช่
ดิม
เจม
มันอยู่สีชมพูอย่างเงี้ยดิมอยู่
เดี๋ยวมาถึงนี่โหโคตร
เอากล้องนี้ไหมล่ะ
สีชมพูอยู่สีชมพู
ปกป้องอ่ะเดี๋ยวจะได้ถ่ายคนอื่นจะได้ไป
หนึ่งสองสามเป็นไก่เหรอจิ
นี่เกลียดกันนะเกลียดกันใช่
ไอ้แบท
หัว
เอาใหม่
เกลียดกันใช่ปะ
หนึ่งสองสาม
จีจีตีแฟนมาก
หัวจีถอยหลังให้หน่อยดิ
แฟนมากหลังมาลูก
น้ำน้ำสวยมากดูหน้าพี่แหวนดิ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ แบ๊แบ๊
พี่ออยค่ะ
เอ้ยอ้อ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 ย
ออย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 
อ้อย อ้อยแล้
เกลียดคน
ว
เจ็บนะแบ๊แบ๊
อ้อย
เออ
แพ้ตัวกับหมีเจ็บ
เฮ้ยเราไม่ใช่แอนตี้แฟนนะ
เออเราย้อยเร็ว
โทษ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 
เฮ้ยเข้าไปดิ
ถ่ายไม่ถ่ายก่อน
เอาพี่
จิม
ไม่ต้องมาเจอ
ศิลปินแบบนี้
ก็เข้าไงใจเย็นดิ
เอาฝั่งไหนวะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มุมโน้นออยมุมโน้น
คำคำคำน้องเพียบด้วยพี่ออย
พี่ออยบอยไปตรงนู้นพี่นั่งไม่ไหวลูกเอ้ย
แสงมันเหมือนแบบ จะหมด
อันไหนเชอรี่ไม่อยู่จะอ่อย
ใช่เลยอ่ะใช่เลย
ฮะ
อ่อน
จะอ่อยอ่อน
อ่อนอ่อยใคร
เอากล้องเดียวกันเลย
อ่อยอ่อนใครอ่ะน้อง
อ่อยใคร
กล้องเดียวกันไป
ใครอ่ะ
แบดแบดลูกบีแบดเกะกะ
โอ้ย
พี่แบท
เอาแบบเซ็กซี่ต้องเอาเสื้อขึ้นด้วยพี่ออย
ปูเสือนอนเลยไหมล่ะ
จะเล่นใหญ่กว่าศิลปินวันนี้
กี่โมงแล้ววะ
ทุ่มสิบแล้ว
ทุ่มนึงแล้ว
อายังพอเหอะ
เสร็จยังเสร็จยังจะได้แหกไปฝั่งนู้นเอาจีแล้วเหรอ
เคเคอ่ะอ่ะเอางี้เอางี้เพื่อน
ห้ามถ่ายให้โดนไอจีนะเว้ย
โอเคป่ะ
เค
เคอีหนูอยู่ไหนนะที่นี่
ยังไม่มามั้ง
ที่นี่
พี่ดิ
โอเคโอเค
ห้ามเฮ้ยอย่าโดนไอจีนะ
ไอ้จีมันถ่ายแล้วอ่ะ
อะไรวันนี้ยังไม่ถ่ายไหม
จริงเหรอ
ถ่ายบ่อยจนน้ำงงเห็นป่ะ เนี่ยมึงพิจารณาดิ ถ่ายรูปแม่งก็อยู่ใกล้น้ำสุดเลยมึงอะ เนี่ยเนี่ย แล้วทำท่าเดียวกับน้ำแล้วเปรียบเทียบ
ไปตัดจิกออกนะ
เหมือนผู้ชายเลยอ่ะ เหมือนผู้ชาย
เหมือนตรงไหนอะก็เป็นผู้หญิง
ไม่จับนมไหม
ไม่ไม่จับกูดูอย่างเดียวเปิดดิ
จับจะได้จบ
เปิ้ลค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
น้ำน้ำ น้ำ
นั่นน่ารัก
เอาบ๊ายบายรีบไปล่ะรีบไปไหม
เออ
ไม่กล้าไปเลย
พี่ไม่รีบนะพี่ไม่รีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวาน feel อะไรอะ feel หาเรื่องวันนี้ feel อะไร
ไปไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยเอ อ
นั่งคุย
ก็เราพี่ไม่ต้องบอก
รักมาก
พี่ไม่รีบนะพี่ไม่มีตั๋วเข้า
จีไม่รีบจีไม่รีบ
เออ
แม่เปล่าตัวทันบู ไปเพราะพี่พศ
พี่ไม่รีบเพราะพี่ไม่มีตั๋วจองไม่ทัน
เออต้องรีบๆเพราะว่ามันรอชั่วโมงเดียวไปถึงมันก็รอเสร็จแล้วอะ
ก็ bye bye ส่งลาไปครับ ถ่ายกับน้องเขาแบบอยากถ่ายเลยลูก
อันไหนล่ะ
ไปเลยนุกอยากไปไปเลยเราไม่ไปหรอกเราไม่มีตั๋ว
อันไหนล่ะ
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เห็นมันทางอย่างเงี้ย
บาย น้ำเขาทำแล้ว
น้ำ
bye bye แล้ว
บายบาย
bye bye bye
ใครไม่ไปบอกนะตั๋วไอโอไปเอง
ไม่ดิมก็ยังว่างอีกที่หนึ่ง
ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ
เลอะเทอะอีกแล้วเลอะเทอะอีกแล้ว
เลอะเทอะอ่ะแหมเลยเธอ
ต้องหลังมาอีกเป้า
น้ำถ่ายด้วย
เล่นไปด้วยนะอยากคิดพี่ตั๊กไม่มีเสียงน้ำเลยนะ
น้ำถ่ายด้วยเดี๋ยว
ลุก
ลุกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายเวียโตเพลงจบ
เอ อ
เนี่ยดีมึงเล่นใหญ่ตลอดเลยเนี่ย
มาดึงไหมล่ะ
น้องคนนั้นเขายังสะบัด
เราจะได้รู้ว่ามันหนักเท่าดิมดิมอ่ะ
แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งแกเดี๋ยวจะต้องเกลียดกัน
ดิม
เอาจริงๆ
เฮ้ยเรามีพ็อปเหมือนกัน
ก็อาจจะเกลียดศิลปินก็ได้นะ
เฮ้ยหัวโตไปเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบนขา
แบนแบน
ดูดิ
ตัวอะไรเนี่ย
เห็นเห็นมันใส่หมวก
มันเล็ก
ไม่อยากสั่งบะหมี่มาก
หน้าเรานั่งหมดแล้ว หัวเลย
เฮ้ยเหมือนเหมือนในญี่ปุ่นเลยที่เขาเข้าไป
ให้ถือไม้ด้วยให้เป็นตือบนกาย โอ้ที่เออถ้ายืนรู้เลย
เอาอีก้อยสวัสดีสวัสดีค่ะ
ไอ้น้ำไอ้เฮ้ยเฮ้ยกูไปเซลฟี่
เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ถ้ายืนรู้เลยอ่ะ
บังให้หน่อย
อันไหนอันไหนอันไหนอ่ะ
เออ
น้ำบังดีมแล้ว
ไม่เข้ามาก็ไม่รู้ว่ากล้องไหนเหมือนกัน
โอ้ย
ดูสิทุกคนแบบถ่ายตลอดเวลาฉันไม่รู้กล้องไหน อ๋ออ๋อตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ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 เขินนั่นน่ะเขินเขินหน้าแดงหน้าแดงเขินเขินจมูก
ใจขอแจกันพี่เปิ้ล ค่ะ
เขินเขิน
อย่าแซวดิ กล้องใครวะกล้องพี่
เขินเขินไม่ก็โอบเลยอะมึงทำขนาดนั้นแล้วอะมือมือ มือมือ
เอ้ยน้ำท่าน
น้ำหน้าเล็กมากเลยอะแล้วดีมาดีนี่มันนี่มิชลินนี่ว่ะ
เอาใหม่พี่
โอ้ ย
เออ ท่าเนี่ย
พี่เปิ้ลดูพี่เปิ้ลด้วย
เมนเอ็มไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นอะไร น้ำเมนเอ็มดีเมน
น้ำดีเมนเอ็ม
คนอื่น
ดีเมนเอ็ม
ไม่มีนี่มนไม่มีถ่าย
ดีเมนเอ็ม
นี่มนห้าเมน
ต้องต้องลดเมนหรือเพิ่มเมน
ยังไม่ได้ยิ้มให้กล้องไหนเลย
ก็แค่นี้ก็แปดเมน
ไม่ต้องยิ้มหรอกดีมอย่างนั้นน่ารักแล้วดีม
เอาดิมเกะกะอีก
บ่อยๆแล้วนี่มนยังมีเวลาดูเอฟสอง
นี่พี่ค่ะ
นี่พาพี่เปิ้ลนี่พาพี่เปิ้ลนะ
อะไรดีเมน
นี่มนเป็นแอดมินบ้านแพลวเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
อ่อยอ่อนน่ะ
มีกระหน่ำโบดแถวด้วยนะวันนี้
อุ้ยนิมนต์มึงทำมันเหรอ
ตอนนี้จะจะจะเลิกจะเลิกตามทวิตนิมนต์ละ
เข้าไปด่าเดี๋ยววันนี้เข้าไปด่า
มอนนี่มอนกดสแปมกดสแปมกดสแปม
สองทุ่มทุกคนต้องจับทวิตนิมนต์นะคะ
ได้
กดสแปมกดสแปม
อุ้ยทำไมเหวี่ยงเหวี่ยงแรงอย่าง
หายเลยอ่ะสนุกเลย
นิมนต์ห้าเมนหายไปเลย
แนทถอดเสื้อออกลูก
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ชุดนี้โชว์ยังไม่ได้
มันไม่
ไม่ได้ชุดนี้โชว์ไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
โชว์ไม่ได้
ชุดนี้โชว์ไม่ได้ชุดนี้
หัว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 
ไม่ได้จัดการขนจิกุแรใช่ไหม
พี่
ถอดเสื้อไม่ได้ถอดกางเกงได้อย่างเดียวเลย
รูปใช่ปะ
รู้สึก
เฮ้ยไม่ได้ท่าเดียวกันไม่ได้
ดีมึงเรื่องมากกว่ามันได้แล้ว
เร็ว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 
จะเกลียดกันจริงๆเลยคนนี้แล้วก็เป็นจริงคนหนึ่ง
น้ำกลาง
จะจะบอกวิธีการนะ
หน้าเรียวหน้าเรียว
สองคนเนี้ยเดี๋ยวเราฟังก่อน
ความกอดคือ
วิธีการมันจะเป็นมันจะเป็นเรื่องปกติสามคนใช่ไหมคบกันสักพักหนึ่งดีมกับพี่โอจะทะเลาะกันเว้ยแล้วไอ้จี
ก็ทะเลาะกันทุกวันอ่ะ
จีอยู่ตรงกลางแล้วก็
โอ้ยอะไร
เสียเนี่ย
นี่ทีมเสีย
เนี่ยอีเสียม
เสียมากเลยคือบอกกอใช่ไหม
โอ้ยหน้าอย่างนี้เป็นบกไม่ได้
เฮ้ยแต่ตอนแรกมีช่วงหนึ่งที่ทีมเสียมมาบอกแล้วว่าเป็นใครแต่เราจำหน้าไม่ค่อยได้เลยอะ
เนี่ย
แต่หลังๆมาคือไม่ไม่ให้รู้แล้วว่าเป็นใคร
ทีมเสียมก็ไปขยับจมูกทำไมล่ะ
เรื่องของเขาไหมล่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้หายใจเนี่ยเมื่อกี้เสียงหายใจ
แล้วมีคนเป็นคนเป็นทีมเสียมคือ
น่ารัก
เป็นไง
พอแล้วนะพอแล้วนะแนทแนทออกแนทออก
อ้าวแนทออกใครต่อไปครับ
ปังไม่
ไม่มีใครที่จะเข้าไปให้น้องดู
ไม่มีใครพี่เตยพี่เตยพี่คิมถ่ายให้พี่เตยหน่อยครับ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลด้วย
เออพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก่อนแล้วพี่เปิ้ลถ่ายก่อนดิมา
น้องข้าวน้องข้าวน้องข้าว
พี่ข้าว
ดังโด่งดัง
พี่ข้าวคนน่ารักพี่ข้าวโอพีวี
ครูไปแล้วใช่ไหม
คุณครูกับคุณครูนี่เจอพี่สวยครูเล่น
เอาดิใครกล้าแซวพี่เปิ้ล
ครูไม่เป็นลมไปแล้วอ่ะบอกเลยพี่สวยจำได้คิดดูดิ
เอาดิจิมแซวพี่เปิ้ลดิ
ไม่
พี่โอพี่โอยังมาตรงนี้เหรอ
เอาเขาเปิดกูมาอยู่ตรงนี้
โอ้ตก
โอ้
มันมันมันเนี่ยเอาใจเนี่ยเอาใจ
ไม่ไม่พี่เปิ้ลไม่เห็นพี่เปิ้ลเลยนี่
กดรัวขนาดนั้น
น้ำหน้าแนบเลย
ลี่จ๋า
ไม่เบอร์เบอร์ละกัดปากดิน้ำกัดปากดิ
ร้อยกับรูปใช้ได้เลย
ขอเซ็กซี่กับพี่เปิ้ลรูปนึง
น้ำหน้าเซ็กซี่อ่ะ
เซ็กซี่
โอ้ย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 
เหมือนเชียร์มวยเลย
อ่ะพี่เตยพี่กิมถ่ายพี่เตย
ฮะถ่ายวิดีโอ
มีน้ำนี่ไง
น้ำเปล่าไหมล่ะเนี่ยน้ำเปล่าหนีบลง
ถ้ารักให้รักชนกัน
เชียร์เกินตลอด
นี่หันหลังชนกัน
นี่
ต้องเสียหลังให้หันหลัง
นึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง
น้ำนอนผีคอมเลยไหมดูเหมือนแบบ
โอ้ย น้ำมันเห็นหน้ามากดิ
ด่าเลยดิ
เดี๋ยวมองคนละกล้องเลยน้ำมองกล้องเนี้ยพี่เตยมองกล้องนี้
เอากล้องให้ค่ะอ่ากล้องทีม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 
รบกวนมองกล้องเดียวกันด้วยค่ะ น้ำสลิงเขาว่าจะถ่ายรูปด้วยเด้อ เอ้ย
ไหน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 
พี่ข้าวพี่ข้าวว่า
อ๋อ
เชิญเข้าค่ะเย
หนูถามตั้งนานว่าใครไม่ยอมบอก
้
น่ารักใช่ไหม
บอกไปแล้วทีนึง
เออน้ำไปแล้วสามข้าวไง
อ๋อ หนูนึกภาพไม่ออก
พี่ข้าวเชิญค่ะ
พี่ข้าว
พี่ข้าวของ
เนี่ยจิมเกะกะเขาเนี่ยจิ
เอาแหวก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 เชิญค่ะเชิญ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 
ต่อจากน้ำกับ
What?
ก็เป็นพี่ข้าวแล้วแหละ
ไม่เก็บอ่ะเดี๋ยวมาใส่หัวอีก
นะ พี่ข้าวบ๊ายบาย บาย
เรารถไปไปเลยค่ะ
เฮ้ยน้ำเหลือเรากลุ่มเดียวแล้วว่ะในสนาม
น้ำเหลือเรากลุ่มเดียว
น้ำเลิศนะ
น้ำ
เร็วเร็วเร็วสนามอะ
เดี๋ยวเราตั้งสนามแล้วเนี่ย
เร็วชัวร์
เนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวยาม
โดนหิ้วไป
สิบห้าแล้วสิบ
ก็มาไล่
ไม่ไม่
ห้าแล้ว
เขายังเก็บของไม่เสร็จ
เขายังเก็บไม่เสร็จไง
เขาเก็บให้
โอ้พี่พลบอกว่าอีกยาวเลย
กลับพร้อมตรงนี้เลยมั้ย
เออ
ดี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 
ไม่ไปกับพี่พี่โพ
ไปด้วยอ่ะแต่ว่าไปนู่นนะ
แล้วเราไปช่วยผู้ชายลื้อลื้อ
แต่ว่าไปคนเดียวกับพี่นะ
สายกลาง
ไปเป้า
โหเออพี่ข้าวน่ารักอ่ะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง เป้าเงินเดือนออกพี่เลี้ยง
เอาเดี๋ยว
น้ำก็น่ารักไง
เฮ้ยอย่าโกหกดิวะ
ต่อจากน้ำก็พี่ข้าวแล้วไง
เนี่ยจิมพูดไม่เข้าหูกูเลยจิ
ไม่ทำไม่ ต่อการผ่านฉันไม่ต่อการผ่าน
เฮ้ยดีมจะรีบลงไปไหนน้องยังไม่ไป
เนี่ยชมทุกวันแล้วไงนะพี่ข้าวไม่เคยได้
ไปด้วย
สริกวะ
ต้ออะไรตั้งแต่พวก
พี่จิ้มหน่อยให้หน่อยนะ
มาจากอะไรอ่ะ
เอามาค่ะอย่าไปอยู่ใกล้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 เด็กเป็น
มาจากอะไรอ่ะ
ภาษาไทยคนหนึ่งพี่แบ๊กดถ่ายของพี่เปิ้ลได้ด้วย
อันตราย ใกล้เด็กมันอันตราย
ไปออโตคูใช่ไหม
พี่ลี่ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ ล้อเล่นล้อเล่นถ่ายเมื่อกี้
ยืน
กะลิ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 
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่อยอ่อนอ่อยอ่อนอ่อยอ่อน
แล้ว
ไอออน
อ่อยอ่อนอ่อยอ่อนอ่อยอ่อน
โหไปอยู่ตรงไหนมา
ปล่อยยังไงอ่ะ
เอ้ย
แม่มึงนะ
แม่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 
อ่อยอ่อน อ่อยอ่อนแล้วลูกอ่อยอ่อน
จ๋า
อ่อย
น้ำอย่าอ่อยมานะน้ำ
อ่อยอ่อนอ่อยอ่อน อ่อยอ่อนอ่อยอ่อน
ทำไมต้องทำนมใหญ่ด้วยเนี่ย
โอ้
เอ้
ย
ย
เขาไม่แบนไงเธอ
ฮะ
พี่ลี่ก้มหน้าแบบเมื่อกี้ดีมากเลย
ไม่ได้ยิน เรียกมือปิดหน้าเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นคนแบบเนี้ย
เฮ้ยนี่ไม่ได้พูดด้วยน้ำ
น่ารัก
ลี่ต้องถอดแว่นมั่งลี่ลี่
เริ่มเอ็นแล้วนะ
นอนถ่ายกันเลยไหมล่ะ
หอมอะไรหนูเหม็นมาก
นอนถ่ายกันเลยไหมล่ะ
เริ่มเอ็นแล้วนะ
น้ำอย่าเพิ่งลง
เริ่มเมย์แล้วนะ
ลี่เซ็กซี่หน่อยถอดเสื้อลี่เอาเสื้อขึ้น
น้ำลงแล้วนะมือ
พอแล้ว ออกไป
จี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 
เก็บกล้องเก็บกล้อง
เอาไปเดี๋ยวนี้
เก็บกล้องแล้วเก็บกล้อง
เก็บกล้องมา
พี่ตัว
เอาไปนี่มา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 โอ
ที่ทำมาไม่เคยมีประโยชน์เลย
เล่นมันถ่วงเวลามันถ่วงเวลามันออกมามันออกมา
เฮ้ยออกมาเว้ยออกมา
มันถ่วงเวลามันถ่วงเวลาออกมา
จะออกได้ยัง
ประมาณยี่สิบรูปอ่ะ
เออ
เร็ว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 
ยี่สิบรูปมัวหมด
ขอบคุณดิ
มีใครพี่เบล
โมหมด
นี่นี่น้องนี่มาใหม่
เบลหน่อย
อุ้ยเนี่ยพี่เบล
โอ้ ย
นี
พี่แบท่เจ็บพี่แบท
น้องนี่
น้ำน้ำเชื่อเปล่าพี่เบลอยู่
อ๋อ
เบลเบลมอง
อันไหนอันไหน
พี่เบลอยู่สีชมพู
จะเอาหน้าไปซุกนมทำไมล่ะ
เฮ้ยเบลสีชมพูน้ำเบลสีชมพู
แล้วเมื่อวานแกล้งสีเหลืองด้วย
แกล้งอะไร
แกอะไรไปเลย
สีสีชมพูไป
ทำไมที่
เฮ้ย
เลย
หัวหน้าสีชมพูแกล้เราไม่เห็นว่าอะไรเลยอ่ะ
พี่ ลี่สีอะไรนะพี่ลี่สีเหลือง
พี่ลี่ไม่กระดับ
ไม่ลี่ก็สีชมพู
ไม่ก็เหมือนหัวหน้าสีเหลืองอะเสื้อใส่สีชมพู
สีเหลือง
ไม่ได้เราต้อง
เออก็
เออ
เราต้องปลอกสีชมพูไว้
แค่เสื้อก็แพ้แล้ว
นะ
ต้องสีชมพู
ไม่ไม่
เล่เล่ให้ลี่ไหม
ไว้
คิมไง
อ๋อแบบพี่รักหัวหน้าสีแบบ
หัวหน้ารีบรีบถ่ายให้กี่ด้วยกล้องคิมด้วยกล้องนู้นด้วย
เออ
ไม่รู้เรื่อง
เป็นหัวหน้าที่นิสัยไม่ดีไงไม่เหมือนหัวหน้าสีเหลือง
นิสัยดี
เฮ้ยอย่าเอ้ยทำไมเขาว่าสีเรา
พี่รัก
พี่อยู่สีเหลืองนิสัย
เราควร
แบนปกป้องสีชมพูเหรอ
ก็ดีหน้าตาก็ดี
เอาคือผมอยู่สีชมพูอะ
ฝากเอมด้วยนะคะ
ใคร
แล้วแต่
แล้วแต่พี่แบทพี่แบทควรย้ายสีไปเลย
เอา
ฉันโดนมันไล่ไปฉัน
แต่ได้ข่าวโดนเอมแกล้งไม่ใช่เหรอ
เอมขารัก
อ๋อ
โอเค
เอมขารักมากเอมขารักมาก
รักมาก
รักมากชัดเจนเลยในคลิป
แล้วน้ำขาแล้วน้ำขา
น้ำขาเกลียดฉันมาก
พี่กี่มันถ่ายยังไงอะ
ถ่ายยังไง
ฮัลโหล
ไม่เดี๋ยวเอากล้องคิมไง
ให้คิมถ่ายก็
ถ่ายก็กล้องลี่ก็ถ่าย
ตะโกนแหวกสนาม
ได้ทำไมมันเป็นแช่แช่อะพี่พี่กี่
ได้เกลียดขนาดไหนนึกดูแล้วกัน
แช่แช่ไงทำไมมันอย่างเงี้ย
น้ำน้ำ
เนี่ย
เรื่องของเขาดิเรื่องของเขา
มันต่อเนื่องไง
ไปแล้ว
น้ำใส่
พี่ปังพี่ปังมีสินใจพี่โอแพ้พี่โอ
แฟนพี่โอแฟนพี่โอ พี่ปังปิดสินใจ
ปังเป็นสินชั
ฟังเป็นสินใจแล้วเว้ย
ย ไม่ไม่
สถานะสถานะสถานะ
ปังเป็นสินใจอะไรนะสมรสกับ
สีเหลือง
สมรสกับสาธิดา
สมรสธิดาลันลากับกับกุณนัท
ทำไมมีเป็นอาขยะเลยเรา
ก็เราเป็นชูกันไง
เออ
เดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบเอง ไม่ไม่ต้องถ่ายมัน
อะไร
ไม่ถ่ายมัน
พี่ปังเป็นใครนะพี่ปัง
ค่ะ
เฮ้ยทุกคนเอากล้อง
พี่โอ
ใครถ่ายพี่ปัง
ลงเอากล้องลงเอากล้องลงเอากล้องลงไม่ต้องถ่ายไม่มีใครถ่าย
เอาใครถ่ายพี่ปังเนี่ย เอาก็พี่เดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถ่าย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเกลียดมันว่ะ
พี่ปัง
พี่ปัง
ถามใจตัวเองดู
เกรงใจนะ
ปิดสินใจอยู่ไหน
พี่สินชัยอยู่ไหน
ปังเป็นสินชัย
มีคนถ่ายพี่ปังได้ไหมมันมืด
เดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนนามสกุลเลย
ไม่น้ำดูขาวขึ้นมากปังดำมาก
เป็นรูเมท
อยู่ได้
ปัญญากิตตินันได้ปะล่ะ
เออ
มึงถามกูดิถามกูดิ
ไม่ได้
บอกให้ว่าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไล่ถ่ายไปทางนู้นดู
ของพี่โอของพี่โอโอโอเมีย
ของพี่โอของพี่โอ
ไม่ไม่ได้ห่วงแล้วห่วงน้ำ
เมียน้ำขาชื่ออะไรโอ้ยเรียกว่าสุดจริงๆ
เราไม่อีก
ชื่ออะไรอะแล้ว
โอ้โห
น้ำเป็นแฟนกันอันนี้ปางปิดสินชัยโอเมียน้ำขา
เมียน้ำขา
กูเข้าไปในเยลโล่คนด่ากูเต็ม
โดนดีดอ่ะ
โดนดีกับจังกลุ่ม
ใครว่าเมียน้ำขาว
หายหรือยังอ่ะหายหรือยังโอเค
ออกไปเลยเฮ้ยอย่าเนียนนั่งใกล้นานเนี่ย
พี่แจ๊ถ่ายค่ะ
เมีย
เมียหึงไป
โอ้ เมื่อยกามาก
แม่งดังดังกันอยู่ทั้งสนามด้วยดังอยู่กลุ่ม
กี่มารุกี่มารุ
กี่มา
กี่มารุกี่มารุ
ไม่ไม่ถ่าย อะไร
ลดลงลดกล้องลงแล้ว
กี่มารู้ไม่ถ่าย
แบดแบด ข้าว แบดแบดมาดู
หน้าน้ำมืดอ่ะน้ำหน้ามืดสงสัย
พี่แบดลืมโทรศัพท์หรือเปล่าเออน้ำน้ำมืดยาดมไหม
สงสัยเหนื่อยสงสัยเหนื่อย
อุ้ยน้ำมืดมาก
สงสัยน้ำเหนื่อย
เล่นก่อน
ไปเล่นสระเด็ก
ฉันเล่นก่อน
เจ๋งว่าน้ำเหรอเจ๋งมึงว่าน้ำเหรอ
บอกตัวเองไปเล่นสระเด็กบอกตัวเองไปเล่นสระเด็ก
พี่จีไล่น้ำไปเล่นสัตว์เด็ก
เฮ้ยเจ๋งมึงว่าน้ำเหรอ ก็รู้กูปกป้องน้ำแค่ไหน
นี่ไง นี่ไงกำลังจะเถียงกันแล้วเนี่ย
ไม่ สาเด็กสาเด็กสาเด็กที่กินเขาแค่นี้
จมเลย
อันไหนอันไหน
ซาเด็กก็มิดหัวมัน
พี่เดี๋ยวไม่กล้าด่าตัวเท่ากู
ซาเด็กก็มิดหัวมันเลยเจีย
มิดหัวจริงก็มิดหัวพี่เหมือนกัน โอ๊ยปวด
กูลอยตัวเป็นเว้ย
บัฟกันแล้วอยู่สีเดียวกันเนี่ย
เออ เออแน่จริงมาดิถูดูสีเหลืองดิดูไซส์สีเหลืองดิ
สีชมพู
แต่
มึงมีปัญหาเหรอ
ความสูงความสูงเปล่า
ต่อยกันดิเอาดิ
ไม่สีเหลืองเขาไม่ได้ดูที่ส่วนสูงเขาดูที่หน้าตา
ไปไป
เฮ้ยมาดิทำไม
ยังไง
ทำไมทำไม
เอาดิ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 
ทำไมทำไมจีทำไม โอ้ดีที่หนีทัน
ไม่สีเหลืองเขาสีเหลืองเขาไม่ได้ดูที่ส่วนสูงเขาดูที่หน้าตาเว้ย
ยังไง
ดูหัวหน้าทีมเป็นตัวอย่าง
เออ
เอายังเอายัง
มีใครเข้าอีกไหม
สีเหลือง
ควรไป
ทหารมาไล่แล้ว
ไป มันเด้ไปมันเด้
มีใครเข้าอีกไหม อุ้ยผู้ชายมาเต็มเลย
พี่ พี่โอเอาลูกน้ำให้รหัสดู
ไหนผู้ชาย พี่ตายแล้ว
กูไม่ได้ดู
พี่พศพี่พศไม่ไปงานอิน
เหนื่อย
ไม่ไม่ใช่
ต่อเหรอคะ
เออแบกเก้าอี้
พ็อปลูกไม่ใช่พ็อป
น้ำไม่ใช่พร้อม
น้ำเก้าอี้ไม่